สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า นะครับ พฤศจิกายนปี หกหก วันนี้จะวางแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ <coughs> วันนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับ ลืมไปเลยนะครับเนาะ ว่ายังไม่ลงเซียนใจดี วันนี้ลงของ เอฟ ซี ของเซียนใจดีให้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็อย่ามาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลืมนะครับน้อง เอฟ ซี ทักมาถาม อยากเห็นเลขวิ่งนะครับน้องของ เอฟ ซี ใจดีของเซียนใจดีนะครับเนาะพูดผิด ผมเรียกว่าผมลงไปแล้วนะครับเนาะ เป็นแปลกๆไม่น่า ลืมนะครับเนาะลืมไปเลย ลืมไปเลย ก็ลงให้ เอฟ ซี นะครับเนาะลงให้ เอฟ ซี ให้แนวทางมันตั้งนานนะครับเนาะ ผมลืมนะครับ ลืมหรือว่าลงให้ เอฟ ซี ไปแล้ว ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอาคลิปพา น้องนนท์มาเที่ยวที่สวนหลวงรเก้าเหมือนเดิมนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ในวันที่เก้านะครับเนาะก็ วันพฤหัส ก็พฤหัสหน้าก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็จะมาถึงนะครับเนาะสำหรับ หลายคนที่รอคอย หลายคนที่พลาดงวดที่แล้วหมายมั่นปั้นมือว่าจะแก้มือประมาณนี้นะครับ ก็ลงให้แทบทุกคนนะครับเนาะในช่องบ่าวสารคามก็เหลือเซียนใจดีคนเดียวนะครับเนาะ ลืมผมลืมไปเลย เอฟ ซี ไปทักมาถามขอดูอยากดูเลขวิ่งนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไง ก็วันนี้ลงให้นะครับ วันนี้ดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะงวด วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับเนาะ ที่ที่ผ่านมาเซียนใจดีนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ วิ่งสี่รองห้า ก็เข้าห้านะครับเนาะ ห้า แนวทางเข้าออกเก้าห้าหนึ่งก็เข้าห้านะครับ วิ่งสี่รองห้า จับคู่นะครับ ถ้าสี่มาก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะครับ ไม่ไม่มานะครับเราไม่มาสี่ <coughs> แต่ถ้าห้ามาก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ก็เต็มเต็มครับเนาะห้าแปด ห้าหนึ่ง ตรงตรงไม่ต้องกลับเลย เป็นตัวเน้นเลยนะครับเป็นตัวเน้นเลย เซียนใจดีเน้นให้ ถ้าหลักสี่มาก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับเน้นๆเลยขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า ถ้าห้ามา ก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้าก็เต็มๆนะครับไม่ต้องกลับเลย เซียนใจดีก็ย้ำประจำนะครับเนาะถ้าใครฟังอยู่ไม่เลื่อนข้ามก็ บางคนก็บอกเยอะจังเลยแอด ไม่เอากระชับกระชับน้อยบางคนก็อาจจะพูดนะครับเนาะ ให้เน้นไปที่เลขหลักนะครับชอบหลักไหน เซียนใจดีเขาเน้นให้คือหลักสี่หลักห้านะครับ ชอบหลักสี่หลักห้าเด่นสี่เด่นห้านะครับจับคู่ก็ ประมาณนี้ ถ้าใครได้สี่มาได้ห้ามาก็จัดได้เลย ใครบางวันนี้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ รูดห้าเลยครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าซื้อทุกตัวนะครับเนาะเลือกเอาที่ชอบก็ได้เอาแต่สะดวกนะครับ แกฝากให้พูดประจำเพราะแกบอกว่าสิบสองคู่ถือว่าเยอะแกบอก ใครชอบหลักไหนจัดหลักนั้นนะครับประมาณนี้ ก็มาที่งวดนี้นะครับใครชอบก็จดไว้เลยนะครับเนาะใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับของเซียนใจดีนะครับงวดนี้ บนล่างนะครับวิ่งหกรองสี่นะครับ วิ่งหกรองสี่ ไม่รู้ไม่รู้ว่าตรงใจใครไหม จับคู่นะครับถ้าหกมา หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้านะครับ ถ้าหกมา แต่ถ้าสี่มาก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้านะครับ ไม่เกินนี้แน่นอน แต่ถ้า หกกับสี่ไม่ทำงานนะครับ จะมาตัวรองนะครับเนาะคือหลักห้าครับเกบอกหลักห้า คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า มาหลักนี้ แต่แค่ชอบสุดคือหลักหกนะครับกับหลักสี่หลักหกเป็นตัวเน้นเลย หลักหกนะครับสีคู่นี้ถ้ามาแค่ชอบที่สุดคือหกศูนย์ หกสอง หกเก้านะครับ หกศูนย์ หกสอง หกเก้าขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ เซียนใจดี ส่วนถ้าเป็นหลักสี่มานะครับก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้านะครับ อย่างละสามคู่แกบอก แต่ถ้าสองหลักเลขเด่นสองตัวนี้ไม่ทำงานนะครับก็จะเป็นเลขหลักรองคือหลักห้า ก็คือห้าสองกับห้าเก้านะครับ เซียนใจดีบอกขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับห้าสอง ห้าเก้า ใครชอบจัดได้เลยนะครับเนาะงวดที่แล้วห้าหนึ่งตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับตัวเน้นเลยนะครับของเซียนใจดี งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับใครชอบหรือว่าตรงใจใครก็จัดได้เลย แม่นมากๆครับงวดที่แล้วเต็มๆเลย ห้าหนึ่งไม่ต้องกลับเลยนะครับงวดที่แล้ว แม่นมากๆตัวเน้นเลยนะครับเนาะแกเน้นให้ ห้าหนึ่ง เต็มๆเลย วันนี้ก็ให้ พิจารณานะครับเนาะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเอา หรือถ้าใครชอบก็จัดได้เลย แกเน้นว่าเป็นเลขหลักนะครับแกบอกฝากบอกพูดฝากบอก เอฟ ซี ประจำนะครับว่าให้ซื้อเลขหลัก อย่างงวดนี้ใครบอกได้หกมา ไม่รอดแน่ๆงวดนี้เด่นมาก ก็นี่เลยครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้านะครับ แต่ใครบอกวันนี้มีสีแน่นอนไม่เหลือ สีแน่นอน ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้านะครับตามนี้เลย ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับสะดวกจดใครจดไม่ทันก็อย่างที่บอกนะครับเทคนิคก็คือ กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยนะครับคนคนที่สะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายนะครับเนาะแป๊บเดียวเลย แต่คนเราสะดวกไม่เหมือนกันนะครับเนาะพูดยากว่ากันก็ไม่ได้นะครับเนาะสะดวกคนละอย่าง ก็เทคนิคก็คืออย่างที่บอกนะครับกดหยุดคลิปก็จดได้เลยบางคนก็บอก ฟังไม่ทันประมาณนี้แอดพูดตัวไหนฟังไม่ทัน ฟังไม่ถนัดประมาณนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับจัดไปเลย ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบ หก พฤศจิกายนปีหกหกนะครับ ครบถ้วนแล้ว ถ้ามีเวลานะครับ ว่างๆน่าจะไม่เกินวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะดูก่อน จะคัดเลขที่ชนกันเยอะที่สุดให้นะครับเนาะให้ เอฟ ซี งวดที่แล้วคัดให้ห้าหนึ่งเต็มๆนะครับคู่เดียวเลยงวดที่แล้ว ไม่รู้มีใครซื้อไหมก็ไม่เป็นไรครับเราให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม เผื่อมีใครตรงใจใครก็ค่อยจัดนะครับ เลขชนกันเยอะที่สุด งวดที่แล้วคู่เดียวเลยเต็มๆไม่ต้องกลับเลย วันนี้จะทำให้นะครับเนาะวันนี้วัน ที่เก้าวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวน่าจะไม่เกินวันอาทิตย์ เวลาจะทำให้นะครับ เป็นแนวทางอีกเหมือนเดิมเผื่อตรงใจใคร เผื่อมันเข้างวดที่แล้วนะครับห้าหนึ่งเป๊ะเลย ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินวันนี้ก็ใครถูกหวยรวยเงินนะครับ มีโชคมีลาภร่วมกันร่วมกันนะครับเนาะก่อนปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วมีเงินเที่ยวปีใหม่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ